วัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Google Sheet นะครับ และเทคนิคในการสร้างเมนูเลือกนะครับ หรือ Dropdown Menu ที่สามารถเลือกได้หลายตัวเลือกนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ สามารถที่จะ assign นะครับ ภารกิจให้กับทีมที่รับผิดชอบเนี่ยได้มากกว่า หนึ่ง ทีม โดยการใช้ Dropdown Menu แบบนี้นะครับ วิธีการนะครับทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ตารางใหม่กันนะครับผม อ่ะเราก็มาคลิกที่บริเวณเซลล์ที่ต้องการจะให้เกิดเป็น Dropdown Menu นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ เลือกไปที่เมนูแบบเลื่อนลงนะครับ อ่ะเราก็ทำการใส่ตัวเลือกของเราเลยนะครับ ทีม A ทีม B แล้วก็ทีม C นะครับ ถ้าว่ามันมีสองอันแบบนี้ครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มรายการอื่นได้ ให้มาครบตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ ทีม C เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตั้งสีสันได้ตามต้องการนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ การที่จะให้ drop down เมนูของเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้มากกว่า หนึ่ง ตัวเลือกนะครับ ในเซลล์นี้นะครับ เราจะต้องทำการคลิกที่อนุญาตให้เลือกได้หลายรายการนะครับ จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ตรงนี้ อ่ะเสร็จปุ๊บกดเสร็จสิ้นนะครับ อ่ะ เมื่อเรามาลองดูนะครับอ่ะอันนี้มอบทีม A ทีม B ทีม C นะครับ แบบนี้นะครับ หรือไม่มอบเลยนะครับพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ย สำหรับเซลล์อื่นๆนะครับ ในแถวอื่นๆเราก็ลากลงมาแบบนี้ได้นะครับอ่า อันนี้อาจจะเป็น B อย่างเดียวนะครับ อาจจะเป็น B กับ C แบบนี้นะครับ หรือที่ A อย่างเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการสร้าง drop down เมนูนะครับ โดยตั้งค่าครับให้สามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งรายการนะครับ ในเมนูของเรานั่นเองนะครับ